เอซร่า เอฟ ซี ดวลแม่นจุดโทษ ดับฝันย่างกุ้งยูไนเต็ด ทะลุรอบสุดท้าย เอ เอฟ ซี Challenge League ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การแข่งขัน เอ เอฟ ซี Challenge League สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก รอบเพลย์ออฟ ที่สนามทุวันนาสเตเดียม กรุงย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา กลายเป็นค่ำคืนแห่งความทรงจำของแฟนบอลชาวลาว เมื่อเอซร่า เอฟ ซี สามารถสร้างผลงานสุดยิ่งใหญ่ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของรายการนี้ได้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร เกมนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและกดดันตั้งแต่ต้นจนจบ เก้าสิบ นาทีแรก ทั้งสองทีมเล่นกันอย่างรัดกุม และมีจังหวะลุ้นประตูใกล้เคียงหลายครั้ง แต่ยังไม่มีใครทำประตูได้ ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป และในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด แฟนบอลเจ้าถิ่นก็ได้เฮ เมื่อควงซิทู ซัดประตูให้ย่างกุ้งยูไนเต็ดออกนำหนึ่งต่อศูนย์ท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่มของกองเชียร์ อย่างไรก็ตาม เอซรา เอฟ ซี ไม่ยอมยกธงขาว เดินหน้าลุยบุกอย่างต่อเนื่อง จนในนาทีที่ หนึ่งร้อยเก้า อนันตซาศรีพงพันธ์กลายเป็นฮีโร่ซัดประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ให้ทีมจากลาวกลับมามีความหวังอีกครั้ง และไม่มีประตูเพิ่มจนจบช่วงต่อเวลาทำให้ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ ช่วงชี้ชะตา เอซรา เอฟ ซี โชว์ความนิ่งและแม่นยำกว่า ส่งผลให้เอซราคว้าชัยในการดวลโทษ ห้า ต่อ สาม ท่ามกลางความดีใจของนักเตะและทีมงานที่วิ่งเข้าไปกอดกันอย่างปลื้มปิติ ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของ เอ เอฟ ซี Challenge League เท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสรเอซรา เอฟ ซี ในการก้าวขึ้นสู่เวทีฟุตบอลถ้วยเอเชียเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ก่อตั้งทีม และยังเป็นการประกาศศักยภาพของฟุตบอลลาวในระดับนานาชาติได้อย่างภาคภูมิใจ